เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดอบรมอสมใหม่ทดแทนอสมที่พ้นสภาพตามโครงการพัฒนาบุคลากรในการบริการชุมชนด้านสุขภาพปี 2563 ค่ะ ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคามนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเป็นประธานเปิดการอบรมอสมใหม่ทดแทนอสมที่พ้นสภาพตามโครงการพัฒนาบุคลากรในการบริการชุมชนด้านสุขภาพปี 2563 พร้อมมอบนโยบายการพัฒนาเทศบาลเพื่อกำหนดทิศทางเป็นกรอบในการทำงานร่วมกันซึ่งศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดกิจกรรมอบรมอสมใหม่ทดแทนอสมที่พ้นสภาพในระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 กันยายน 2563 เพื่ออบรมอสมใหม่ทดแทนอสมที่พ้นสภาพเป็นการสนับสนุนการดำเนินงานสาธารณสุขมูลฐานในชุมชนครอบคลุมพื้นที่และกลุ่มเป้าหมายและผู้เข้ารับการอบรมสามารถให้บริการสาธารณสุขมูลฐานแก่ประชาชนในชุมชนได้อย่างทั่วถึงมั่นใจมีประสิทธิภาพรวมทั้งสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีในการมีสุขภาพดีและเป็นแกนนำด้านสุขภาพในชุมชนได้โอกาสนี้นายโกภัสสมสารรองปลัดเทศบาลได้กล่าวต้อนรับอสมใหม่พร้อมมอบนโยบายการพัฒนาเทศบาลเพื่อกำหนดทิศทางเป็นกรอบในการทำงานร่วมกันทั้งนี้การอบรมโครงการนี้ผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับความรู้เรื่องวิชาการสาธารณสุขมูลฐานและระบบสุขภาพภาคประชาชนเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอาสาสมัครสาธารณสุขเรื่องสุขภาพดีมีสุขการให้บริการสาธารณสุขที่จำเป็นการบริหารจัดการเรื่องการเฝ้าระวังควบคุมสนับสนุนการรักษาการป้องกันโรคและปัญหาสาธารณสุขตามบริบทของพื้นที่การสื่อสารในการสาธารณสุขมูลฐานการจัดทำแผนงานโครงการของชุมชนงานอนามัยสิ่งแวดล้อมการจัดการขยะงานอาหารปลอดภัยและงานคุ้มครองผู้บริโภคการช่วยฟื้นคืนชีพการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อ